สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง กล่องเสียงธรรม เราจะพาคุณไปสำรวจความจริงของสิ่งที่เรียกว่า กรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมที่เกี่ยวพันกับศีลข้อที่หนึ่งนั่นคือ การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมไทยมองข้าม หรือเข้าใจผิดไป เราถูกสอนมาตลอดชีวิตว่า ศีลข้อนี้คือการไม่ทำร้ายชีวิตผู้อื่น แต่เคยมีใครตั้งคำถามบ้างไหมครับว่า การกระทำที่ดูเล็กน้อยในชีวิตประจำวันของเรา เช่น การใช้ยาฆ่าแมลงในบ้าน การกินเนื้อสัตว์ หรือแม้กระทั่งการนิ่งเฉยเมื่อเห็นผู้อื่นถูกทำร้าย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการผิดศีลข้อหนึ่ง และส่งผลต่อกรรมของเราหรือไม่ ผมจะพาทุกท่านไปไขปริศนาเรื่องกรรมที่เกิดจากการผิดศีลข้อนี้ ผ่านเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เชื่อว่าการฆ่าเป็นสิ่งจำเป็น และอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าการไม่ฆ่าคือหนทางสู่ความสงบสุข เราจะตามติดชีวิตของพวกเขา และค้นหาความจริงว่า กรรมจากการผิดศีลข้อหนึ่งแท้จริงแล้ว คืออะไรกันแน่ และผลที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น มันร้ายแรงอย่างที่คิดจริงหรือ การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายหนุ่มสองคน เติบโตมาในหมู่บ้านเดียวกัน ชื่อว่า หมู่บ้านสันติภาพ ชายคนแรกชื่อตะวัน เขาเกิดมาในครอบครัวนักล่าสัตว์ ที่เชื่อว่าการฆ่าเพื่อความอยู่รอดเป็นเรื่องปกติ และเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องทำ เขาถูกฝึกให้ฆ่าสัตว์มาตั้งแต่เด็ก และไม่เคยรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย ส่วนชายคนที่สองชื่อจันทร์ เขาเกิดมาในครอบครัวชาวไร่ชาวนาที่สอนให้เขารักและเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง เขาไม่เคยทำร้ายสัตว์ใด ๆ แม้กระทั่งยุง และเขาก็เชื่อว่าการไม่ฆ่าคือหนทางสู่ความสงบสุขในชีวิต ทั้งสองคนเติบโตมาด้วยความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตะวันมองว่าจันเป็นคนอ่อนแอที่ไม่มีทางเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายใบนี้ได้ ส่วนจันก็มองว่าตะวันเป็นคนที่โหดเหี้ยมที่มองไม่เห็นคุณค่าของชีวิต เมื่อเติบโตขึ้น ตะวันได้เดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่เพื่อเป็นทหาร เขาต้องเผชิญหน้ากับการฆ่าที่รุนแรงและโหดร้ายกว่าการล่าสัตว์ในป่าหลายเท่า แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย เขากลับรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติได้ ในขณะเดียวกัน จันก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นชาวนาที่อุทิศชีวิตให้การปลูกพืชผักเพื่ออย่างชีพ เขาไม่เคยทำร้ายสัตว์ใด ๆ เลย และเขาก็เชื่อว่าเขาจะได้รับผลบุญจากกรรมดีที่เขาได้ทำไว้ วันหนึ่ง ตะวันต้องกลับมายังหมู่บ้านของเขา เพราะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บจากการรบ เขาได้รู้ว่าหมู่บ้านของเขาถูกภัยแล้งคุกคาม ผู้คนอดอยากและพืชผลทางการเกษตรก็ล้มตายลง จันพยายามที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน โดยการปลูกพืชผักที่ทนแล้งได้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูทุกคนได้ ตะวันเห็นว่าจันกำลังทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เขาจึงตัดสินใจที่จะนำความรู้และประสบการณ์จากการเป็นทหารมาใช้ เขาได้นำชาวบ้านไปล่าสัตว์ในป่าเพื่อเป็นอาหาร แต่จันก็ไม่เห็นด้วยและพยายามที่จะห้ามตะวัน แต่ก็ไม่เป็นผล ตะวันได้สอนชาวบ้านให้ฆ่าสัตว์เพื่อความอยู่รอด และชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ทำตามเขา เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือก
ในขณะที่ชาวบ้านกำลังล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดอยู่นั้น จันก็ได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจ จันได้ไปพบกับชายชราคนหนึ่ง ที่เคยเป็นนักบวชที่อุทิศชีวิตให้กับศาสนา เขาได้อธิบายให้จันฟังว่า กรรมไม่ใช่แค่การกระทำที่ส่งผลร้ายในอนาคต แต่คือการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราในปัจจุบัน ชายชราได้อธิบายว่า การฆ่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การฆ่าสัตว์ด้วยความสนุกสนาน และการทำร้ายผู้อื่นด้วยความโกรธแค้นนั้นต่างหาก ที่ทำให้เกิดกรรมที่ร้ายแรง จันได้นำเรื่องราวที่เขาได้รู้จากชายชราไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง แต่ก็มีไม่กี่คนที่เชื่อเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงเชื่อว่าการฆ่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดเป็นเรื่องที่จำเป็น และเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเขาอยู่รอดได้ แต่จันก็ไม่ยอมแพ้ เขายังคงพยายามที่จะอธิบายความจริงให้ชาวบ้านฟัง และเขาก็ได้ยกตัวอย่างเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับกรรม ที่เกิดจากการผิดศีลข้อหนึ่งที่ชาวบ้านเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต ในที่สุด ตะวันก็ได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด ตะวันได้รู้ว่าการฆ่าสัตว์ไม่ได้ช่วยให้ชาวบ้านอยู่รอดได้ แต่กลับทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับกรรมที่ร้ายแรงในภายหลัง ตะวันได้เห็นว่าชาวบ้านบางคนที่เคยร่วมกับเขาในการล่าสัตว์ เริ่มมีอาการทางจิตที่ไม่ปกติ บางคนก็เริ่มมีอาการหวาดระแวง และบางคนก็เริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ตะวันจึงเริ่มที่จะเข้าใจว่า กรรมจากการผิดศีลข้อหนึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตในอนาคตเพียงอย่างเดียว แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราในปัจจุบันอีกด้วย ตะวันตัดสินใจที่จะกลับไปหาจันและขอโทษเขาในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ตะวันได้บอกกับจันว่า เขาได้รู้ความจริงแล้วว่า กรรมจากการผิดศีลข้อหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะมองข้าม ตะวันและจันจึงร่วมมือกันในการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเผชิญกับกรรมที่ร้ายแรงจากการล่าสัตว์ พวกเขาได้นำความรู้จากชายชรามาใช้ และสอนให้ชาวบ้านเข้าใจเรื่องกรรมในมุมมองใหม่ ในที่สุด ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านสันติภาพ ก็เริ่มที่จะเข้าใจว่า กรรมจากการผิดศีลข้อหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะมองข้าม แต่เป็นเรื่องที่เราควรจะให้ความสำคัญ และตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้น และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราจะเข้าใจกรรม เราก็ต้องเข้าใจผลจากการกระทำที่เราทำในปัจจุบัน และเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงผลจากการกระทำนั้นได้ เรื่องราวของตะวันและจันทร์ได้สอนให้ชาวบ้านรู้ว่า กรรมไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ และเราสามารถสร้างกรรมดีเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิตของเรา และชีวิตของผู้อื่นได้เสมอ
แม้ตะวันและจันทร์จะช่วยกันอธิบายเรื่องกรรมที่เกิดจากความโหดร้ายในการล่าสัตว์ให้ชาวบ้านฟัง แต่ก็ยังมีกลุ่มคนบางส่วนที่ไม่ยอมรับ พวกเขาโต้แย้งว่า กรรมไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกผิด แต่เป็นเรื่องของกฎแห่งเหตุและผลที่มองไม่เห็น พวกเขาเชื่อว่าการฆ่าเพื่อความอยู่รอดนั้น กรรมย่อมไม่ส่งผลร้ายแรง เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นและถูกต้องตามธรรมชาติ ตะวันและจันทร์จึงต้องเผชิญหน้ากับความเชื่อที่ฝังรากลึกนี้ และต้องหาทางพิสูจน์ให้เห็นว่า กรรมที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตนาที่มองเห็นเพียงอย่างเดียว เมื่อชาวบ้านกลุ่มนั้นยังคงล่าสัตว์ต่อไป พวกเขาก็เริ่มประสบกับปัญหาที่ไม่คาดคิด ฝูงสัตว์ที่พวกเขาเคยล่าเริ่มลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ทำให้การล่าเพื่อหาอาหารทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้สภาพแวดล้อมในป่าก็เริ่มเปลี่ยนไป ต้นไม้บางชนิดก็เริ่มตาย สัตว์ป่าตัวเล็กๆก็เริ่มหายไป ชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงความแห้งแล้งที่แผ่ขยายวงกว้าง พวกเขากล่าวโทษโชคชะตาและสิ่งลี้ลับ โดยไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้คือ ผลกระทบที่ซ่อนเร้นของกรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างไม่หยุดยั้ง วันหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มนักล่าสัตว์ได้เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ทำให้เขาสั่นสะท้าน เขาล่าสัตว์ตัวหนึ่งได้ แต่ก่อนที่มันจะสิ้นใจ มันได้จ้องมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชัง หัวหน้ากลุ่มนักล่าสัตว์คนนี้ไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน เขารู้สึกเหมือนถูกพิพากษาจากสิ่งมีชีวิตที่เขากำลังจะพรากชีวิตไป นั่นทำให้เขาลุกถึงคำพูดของจันทร์ที่ว่า กรรมไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือผลกระทบที่ฝังลึกในจิตใจ หัวหน้ากลุ่มนักล่าสัตว์ตัดสินใจไปหาตะวันและจันทร์และเล่าเรื่องที่เขาพบเจอให้ฟังเป็นครั้งแรก เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป และต้องการจะแก้ไข ตะวันและจันทร์จึงพาเขาไปพบกับชายชราผู้สอนเรื่องกรรมที่แท้จริง ชายชรากล่าวว่า กรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น แต่มาจากผลกระทบทางจิตวิทยาและทางนิเวศวิทยาที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ การฆ่าสัตว์อย่างไม่จำเป็นได้ทำลายความสมดุลของธรรมชาติ และในทางกลับกันก็ทำลายจิตใจของผู้กระทำด้วย
เมื่อหัวหน้ากลุ่มนักล่าสัตว์เข้าใจความจริงเรื่องกรรม เขาจึงกลับไปเล่าให้ชาวบ้านในกลุ่มของเขาฟัง พวกเขาเริ่มตระหนักว่าการกระทำของพวกเขาไม่ว่าจะมีเจตนาดีเพื่อความอยู่รอดแค่ไหน แต่เมื่อมันส่งผลกระทบในทางลบต่อผู้อื่นและต่อธรรมชาติ มันก็คือ กรรมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาเองด้วย ชาวบ้านกลุ่มนี้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิต พวกเขาหันมาทำการเกษตรอย่างยั่งยืน และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล พวกเขาได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ป่าในบริเวณนั้น และพบว่าเมื่อพวกเขาหยุดทำร้ายธรรมชาติ ธรรมชาติก็ตอบแทนด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่กลับคืนมา ตะวันและจันทร์ได้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่น ๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องกรรมที่พวกเขาได้ค้นพบ พวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเขา และสอนผู้คนให้เข้าใจว่า การผิดศีลข้อที่หนึ่งไม่ใช่แค่การทำร้ายชีวิตผู้อื่น แต่คือการทำลายความสมดุลของทุกสรรพสิ่ง เมื่อชาวบ้านในหมู่บ้านสันติภาพ หันมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเคารพต่อชีวิตผู้อื่น ความสุขและความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง พวกเขากลายเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านอื่น ๆ ในเรื่องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ในตอนสุดท้ายนี้ ตะวันและจันทร์ได้กล่าวสรุปบทเรียนสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมด พวกเขากล่าวว่า กรรมไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว แต่เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกการกระทำของเราส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว และต่อจิตใจของเราเอง เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและสบายใจ และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของกรรมนั่นเอง